สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมมองว่าในปีหน้านะ 2023 เนี่ยนะเป็นปีที่ยังต้องดอกจันไว้นะขีดเส้นใต้ดอกจันไว้อีก1ปีนะเป็นอย่างน้อยเลยนะครับที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังจะมุ่งไปสู่การตัดสินใจที่สำคัญ นะของผู้นำเองแล้วก็สำหรับแต่ละท่านนะครับเพราะว่าผมมองเห็นว่าในปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่จะบอกว่าหนักก็ได้นะอาจจะหนักกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปนะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันประเดประดังนะมาถึงจุดที่ เรียกว่าต้องตัดสินใจสำคัญนะแต่อาจจะยังไม่ใช่จุดต่ำสุดนะครับนะมันอาจจะเป็นจุด นะของวันเวลาที่สำคัญนะของการตัดสินใจแล้วก็การเปลี่ยนแปลงใหญ่ นะที่เห็นนะครับเพราะว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะในปี 2023 นั่นก็คือว่า ทั่วโลกนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะ เศรษฐกิจถดถอย นะเราดูสัญญาณจากบริษัทนะพวก Big Tech Company ก็คือพวกบริษัทที่เป็นกลุ่มเทคโนโลยีนะชั้นนำของโลกอะนะที่สร้างแอปพลิเคชันใหม่ๆแอปพลิเคชันที่ ดีๆนะครับที่ไปทั่วโลกเนี่ย เริ่มมีสัญญาณของการเอาคนออกนะตามที่ผมได้ทำคลิปเล่าให้ฟังแล้ว นะอย่าง Meta อย่าง Twitter นะครับอย่าง Google นะ อย่าง Amazon นะครับMicrosoft นะและอีกหลายบริษัทเลยนะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่เราจับได้ว่าสัญญาณเนี้ยนะแปลว่าเศรษฐกิจนะ ไม่ดีเนี่ยนะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับนะจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 4 ของปีนี้หรือปลายปีนี้แหละครับนะ65แล้วเข้าไปในปีหน้า 66 หรือปี 2023 หรือบอกว่าปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่เราต้องขีดเส้นใต้และดอกจันไว้อีกหนึ่งปีทีเดียว ที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังมุ่งสู่การตัดสินใจที่สำคัญ นะฮะ เพราะผมบอกนะครับนอกจากประเด็นนะในเรื่องของ ที่บอกว่าเศรษฐกิจนะสุ่มเสี่ยงถดถอยแต่คำว่าถดถอยเนี่ยมันจะแปลว่าถดถอยรุนแรงคือ severe recession หรือเป็นการถดถอยแบบเบาๆนะ mild recession ซึ่งมุมมองของกูรูต่างชาติก็แตกต่างกันอย่างกูรูนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับดร.ดูมนะดร.โลกาวินานะครับดร.นูริล รูบินี ก็มองว่าโอกาสของมันเนี่ย น่าจะหนัก นะสุ่มเสี่ยงที่จะถดถอยแบบหนัก severe recession ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็ทำโพลสำรวจนะถึงมุมมองของผู้รับชมในช่องผมนะครับต่อความคิดเห็นของดร.นูริล รูบินีท่านนี้ ว่านะครับ ปีหน้านะ 2023 เนี่ยนะมันน่าจะหนัก นะคล้ายๆถ้าบอกเป็นเบาๆเนี่ยคล้ายๆกับในช่วงทศวรรษ 1970 1980 ที่เกิดสภาวะที่เรียกว่า stagflation นะครับก็คือเงินเฟ้อยังสูงอยู่ในขณะที่เกิดเศรษฐกิจถดถอย แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อมองกับหนี้สินที่เพิ่มสูงขึ้นนะเมื่อเทียบกับในช่วงทศวรรษ 1970 1980 เนี่ย มันอาจจะหนักคล้ายๆกับในช่วงปี 1918 ถึงปี 1945 เลยทีเดียว นะคล้ายๆกับช่วงของ Great Depression นะบวกกับช่วงที่มันมีศึกสงคราม นะและเมื่อรวมกับเหตุปัจจัยความเสี่ยงต่างๆนะที่ผมเล่าสู่กันฟังเนี่ยความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกเห็นไหมสงครามสู้รบกันนะความเสี่ยงทางด้านเทคโนโลยีที่มาแย่งงานคน นะความเสี่ยงทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับนะ extreme weather นะแล้วก็ความเสี่ยงทางด้าน การเมืองนะเกิดกระแสชาตินิยมขึ้นนะ ต่างๆเหล่านี้แหละครับเมื่อรวมกันนี่แหละครับนะทำให้ปีหน้า 2023 เนี่ยเป็นปีที่ต้องขีดเส้นใต้และดอกจันเอาไว้ทีเดียว นะผมก็ลองสอบถามดูนะว่าผู้รับชมในช่องผมมองอย่างไรถึงมุมมองว่าปีหน้านะครับและปีถัดๆไปเนี่ยมันจะเป็น severe recession หรือเป็น mild recession มันจะเป็นการถดถอยที่รุนแรงหรือเป็นการถดถอยแบบเบาๆมันจะคล้ายกับแค่stagflation ในทศวรรษ 1970 1980 นะหรือว่ามันจะเหมือนกับในช่วง Great Depression นะ แล้วก็ช่วงของสงครามใหญ่ในปี 1918 ถึงปี 1945 นะหรือว่ามันฟื้นแล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่ ก็ตอบว่าไม่รู้นะฮะ ก็ดีนะฮะไม่รู้ก็บอกว่าท่านจะได้ไม่ประมาทนะครับ แล้วเมื่อบวกรวมกับข้อมูลในบ้านเราในเรื่องของหนี้สินครัวเรือนก็พบว่า ตอนนี้นะครับปริมาณหนี้เสีย NPL บวกกับหนี้ที่กำลังจะเสียสุ่มเสี่ยงที่จะเสีย นะซึ่งเรียกว่า SM เนี่ยซึ่งเข้าสู่ระยะ2เมื่อรวมกันเนี่ยเมื่อเทียบกับนะผู้ที่ปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยปรากฏว่าทิศทางมันยังขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงสำหรับคนไทย ว่าคนที่เป็นหนี้เยอะๆหนี้สูงๆเนี่ยท่านโดนดอกที่1ละยิ่งถ้าเกิดท่านไม่มีเงินเก็บเงินออมนะแล้วปีหน้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงนะครับแล้วรายได้ของท่านน้อยกว่ารายจ่ายเนี่ยท่านจะหนัก เพราะว่าตัวเลขของคนที่เป็นหนี้นะครับนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะทั้งจำนวนของคน นะทั้งจำนวนของเงินจำนวนของบัญชีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่ไตรมาส 1 2 3 ของปีนี้ นะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับนะคนที่เป็นหนี้เสีย นะไม่สามารถจะจ่ายคืน หนี้สินได้นะครับแล้วปรากฏว่าเป็นหนี้เสียทางด้านอะไรครับหนี้ส่วนบุคคลนะหนี้เรื่องของการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็หนี้บัตรเครดิตนะที่กำลัง เพิ่มสูงขึ้นนะแค่9เดือนแรกของปีนี้นะครับก็สูงกว่านะปี 63-64 แล้ว นะส่วนหนี้รถยนต์เนี่ยนะมันเริ่มซาลงเพราะว่ามันหนักตั้งแต่ปี 64 ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือปริมาณหนี้คนไทยนะที่กำลังเกิดขึ้นรวมถึงคน Gen Y นะที่อายุระหว่าง 25-42 ปีเนี่ยนะ เป็นหนี้เนี่ยมากกว่าคน Gen X นะครับรุ่นผมเนี่ยเกือบ2เท่านะ ก็คือเป็นคนที่เป็นหนี้เสียเนี่ยประมาณ4ล้าน นะ4ล้านบัญชีทีเดียวนะ4ล้านคนทีเดียวนะเทียบกับคนรุ่น Gen X นะครับนะ มากกว่า2เท่า นะยิ่งถ้าเกิดเราไปดูกราฟนะครับในช่วงปี 65 ที่ผ่านมานะเราจะเห็นนะครับกราฟทางฝั่งซ้ายมือของคน Gen Y เนี่ย นะโอ้โหหนี้สินนะพุ่งขึ้นอย่างชันเลย ถ้านับเป็นตัวเลขนะตัวเงินก็ทางฝั่งขวามือนะครับเป็นกราฟรูปแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าขึ้นชันกว่าคน Gen X กับ Baby Boom ก็ว่าคน Gen Y คือคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแหละครับคนที่อายุ 25-42 ปีนะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นยุคของคนทำงานนะครับ หนี้สินท่านสูงนะท่านต้องระมัดระวังนะครับนะปีหน้านะต้องดอกจันเอาไว้ทีเดียวอีกปีหนึ่งนะครับ มี4โปรโมชั่นนะครับมานำเสนอกันในเดือนนี้นะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนะซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร3ขวดนะแถมฟรี Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดหรือเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกหรือเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry 2แพ็คนะครับราคาสินค้ารวมของแถม 1,180 บาทแต่ลดพิเศษนะครับเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ โปรโมชั่นที่2นะครับผู้ที่รักสุขภาพจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงและมีโอเมก้า 3 นะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้โปรโมชั่นพิเศษ3กระปุกจากราคาปกติ900 บาทเหลือเพียง799 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง35 บาท ในพื้นที่ห่างไกล85 บาทนะครับ และโปรโมชั่นที่3นะครับในช่วงฟุตบอลโลกเหมาะมากเลยนะครับดูฟุตบอลไปทานขนมไปแต่แนะนำขนมเพื่อสุขภาพนะครับ Healthy Snack โปรโมชั่นพิเศษชุดเซ็ต6อย่างนะมีถั่วลายเสือเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือคุกกี้เห็ดยามาบูชิตะเกะเห็ดเข็มทองกรอบกระเจี๊ยบเขียวอบกรอบนะครับกล้วยน้ำว้าอบกรอบ6อย่างนี้ครับรวมทั้งสิ้น 1,040 บาทพิเศษเหลือเพียง899 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาทพิเศษสั่ง2ชุดแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรี2กล่องนะครับมูลค่า130 บาท แล้วก็นะครับนะผู้ที่รักสุขภาพนะโปรโมชั่นกิมจิออร์แกนิกรสชาติต้นตำรับเกาหลีนะครับอุดมด้วยโปรไบโอติกไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดโซเดียมต่ำสะอาดปลอดภัยมาตรฐานอย.จัดเก็บได้3เดือนนะครับกระปุกเล็กขนาด200 กรัม120 บาทนะ3กระปุกปกติ360 บาทเหลือเพียง300 บาทนะครับกระปุกกลางขนาด450 กรัม260 บาท3กระปุกปกติ780 บาทเหลือเพียง680 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง ท่านสนใจโปรโมชั่นไหนนะครับสามารถติดต่อโทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับอย่าลืมแจ้งมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเสริมอีกนะครับ ของฝากของขวัญในเทศกาลปีใหม่นี้ ซื้อสินค้าครบนะครับ 1,500 บาทนะตามรายการในรูปภาพนี้นะครับ ลดเพิ่ม 10% นะครับ ก็คือไม่รวมเรื่อง Healthy Snack นั่นเองนะครับ เพราะของไม่พอนะ ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ จากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์นะครับ และช่องผมมาณที่นี้นะครับ ฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ